นั่นอะไรเธอ
เห็ดผึ้งลวก
อ๋อ เห็ดผึ้งนะคะ
จะใส่แกงหน่อไม้ลวกน้ำมันให้มัน ลวกน้ำดำๆมันออกไง จะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดรวมผัก หลากหลายสายพันธุ์ มีทั้งยอดฟักทองยอดบวบชะอมแมงลัก
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ้ง
อ่า
วันนี้
แต่มีหน่อไม้มีบวบมีเห็ด
นี่คือแม่ครัวของเรานะคะ
อ่า อันนี้เห็ดผึ้งเราเก็บมาเอง ไหนมาถึงบ้านแล้วไม่ได้กินเห็ดผึ้งนี่มาไม่ถึงบ้านเด้อ
เตรียมพร้อมจะแกงเห็ดนะคะ ที่นี่ผักปลอดสารพิษนะคะทุกคนคะ
แกงเห็ดครับวันนี้ มาตจวต้องแกงเห็ด ไข่ต้ม มาครับวันนี้จะแกงเห็ดแซ่บๆครับ ชะอม ยอด ฟักทอง เห็ดหน่อไม้ โอ้ ฟัก อันนี้เห็ดอะไรเอ่ยดำๆงี้เขาเรียกเห็ดอะไร
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งเห็ด
เห็ด
เห็ด
ผึ้ง
ผึ้งเห็ดผึ้ง
ผึ้ง
เห็ดผึ้ง
แล้วไข่อ่ะ
นี่ไงไข่ต้มก็มี
อันนี้กับข้าวหลัก
มีผัก ผักปลอดสารจากสวน มีพะโล้ด้วย จากป้าสอน
ประสอนให้มาเหรอ
อืม ป้าสอนให้มาหนึ่งถุง น้ำจิ้มรสเด็ด
ข้าวเบื่อข้าวเหนียว
นั่นอะไรเอ่ย
น้ำยะนาง
โอ้เตรียมมาพร้อมเลย
น้ำยะนาง วันนี้กินผุดฝีมือเลยนะ
มีแต่น้ำยานางน้ำยายนางไม่มีเลยนะ
มี
มีแต่หญ้า
มีแต่ย่ายายยังไม่มา
น้ำย่านางน้ำปู่นาง ลองดูจะเป็นไง อันนี้
ขอ ขอพิสูจน์กิน
อันอันนี้ต้องเอาน้ำออกป่ะ
ไม่ต้องเอาล้างเดี๋ยวล้าง
ต้องเอาน้ำออกป่ะนี่
ได้อยู่ต้องพิสูจน์กินก่อนนะ
อืม
มันมีกลิ่นเราก็ไม่เอา โอเค
ถ้าอาหารอีสานต้องยกให้น้องวอนนะคะ
คุณเลคุณเลคุณเลให้เข้ากัน
เฮียนิดทำอาหารไทยๆ น้องวอนก็ จัดอาหารอีสานอร่อยแซ่บๆนะคะ
เลกูเล
เอาลงไปให้หมดเลยพร้อมๆกัน
ทำอาหารไทยมาทุกวันนะอาหารอีสานบ้าง
ลองลองหัดทำ
วันนี้เฮียมาต่างจังหวัดนะคะ ก็มาทำกับข้าวเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือความอร่อย
เพิ่มเติมคือความอร่อย เอาทำอย่างนั้นเหรอเฮีย เขาเรียกคนใส่กันเหรอ
อ่า คนให้เข้ากันหมด
ได้
ผักสดสดเนาะ
เครื่องปรุง
ผักสดมากเลยเนาะ
เดี๋ยวก็เทใส่แล้วก็ไปแกง ข้าวเบื่อน้ำยานางพริกหอม
พร้อมแกงจ้า
เทใส่เลยเทใส่นี่
เอายัง
เทเลย
เอาแล้วนะ
นี่คนนี้นะคะจะแกงนะคะน้องวอนของเรานะคะ
เทลง
ได้ที่แล้วนะ
จ้าเทลงไป เท จะเอาน้ำมาล้างค่ะ น้ำสะอาดนะคะน้ำต้องล้างคุยต้องแบบว่านี่ความอร่อยอยู่ในน้ำคลุกนะรู้ไหมเขาต้องล้างคลุกนะ
อืม ใส่เหลือน้
เนี่ยล้างตรงนี้ อ่ะลงไป
อ๋อ ความอร่อยอยู่ตรงนั้น
ใช่เขาต้องล้างครก ต้องน้ำล้างครก
ำอื
ใส่ลงไปเลย
ม
ลงไป
เอาให้เบิร์ดให้เบิร์ดเอา
ใส่ไป
แล้วทีนี้ก็เอาขึ้นแกงเลยเหรอ
ใช่ใส่พอดีใช่ไหมล่ะ
ใส่เครื่องปรุงอะไรเรียบร้อยเลยในหม้อเลยนะคะ
พอดี นี่ค่ะ
นี่ให้ดูชัดๆเลย
เดี๋ยวค่อยเอาไปค้างเตา
เหมือนกับแกงเปอะใช่ไหม
ใช่
วันนี้น้องวอนจะแกงเปรอะให้เรากิน มีผักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนคะ
ใส่ไปให้หมดเลย
อือหือ แค่มองเห็นสีสัน
ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับมีแต่ผัก
ไม่มีผักอันนี้เราจะกินผักเนี่ย
ก็ น่าจะอร่อยมากๆนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
อะไรยอด
ยอดฟักทองยอดบวบ
ยอดฟักทอง
ยอดบวบแล้ว
ยอดบ
โอ้โ
ก็มี
วบ
ห สดมาก
อันนี้จะมีชะอมกับไหมคะ
ชะอมกับมังลัก
ๆ ยอดชะอม
คราวนี้เราก็ไปใส่เตา
นี่ ตอนนี้ก็ขึ้นเตาแล้วนะคะ เปิดแก๊สเลย พอเดือดก็ได้กินเลยดิ
อืม
โอ้โห
ที่นี่เปิดยังไงอะ
มันไม่มีแสงเธอ อันนี้มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องเปิดที่หัวนี่ก่อนดิ
เอา
เปิด เปิดหัวแก๊สก่อน
อืม
เอาเหรอ
อ่ะ
เอ้า
นานๆมาที
กดเข้าไปแล้วก็
ขึ้นแล้ว
ขึ้นไหม
เราก็ไม่เคยใช้แก๊สแบบนี้เนาะ
อ้าวใช้แบบไหน
อินฟราเรด
ใช้แบบ
อ๋อใช้ไอ้ไอ้แก๊ส
ที่มีไฟอะเหรอแก๊สนี้เขาไม่มีไฟ
เออ ใช้แบบแก๊สหัวใหญ่ ขั้นตอน
ทีนี้เราก็รอเดือดนะคะ
เราก็จะหญิงวอน
อืม
ปลาร้าส้มตำสูตรหญิงวอนเป็นตัวตัว
เออ
กลิ่นก็หอมอ่ะ
เคยเออ เคยกินเยอะแล้วกินปลาร้ากรุงเทพมั้ง
อืม
ดูมันจะแซ่บขนาดไหน
อืม ใส่อีปูไปด้วย
อ๋อมีปูด้วย มีปูด้วยนะจ๊ะในปลาร้า
ปลาร้าหรือปูร้าเนี่ย
ปู
ปลาเหนื่อยอ่อน
แหลกเลยงานนี้
ปลาร้า
ใส่ลงไป
โอ้โห
กินสุดยอดเลย
โอ้โห
ถ้า
กิน
ถ้ามันไม่มีกลิ่นมันจะไม่ค่อยอร่อย
กินใช้ได้เลย ปรับปรุงรสชาติหน่อย กินโอเคแล้ว อือหือ
อืมแต่มันจะเค็ม เดี๋ยวค่อยเติมใหม่มะนาวก็ของเราเองนะเก็บมาจากสวนเลยเนี่ยจากต้นเลยสดๆ
ตัดให้มันใหญ่เลย
หลับตาใส่ผงนัว
หลับตาใส่ผงนัว มานี่มาแอบมาเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวแอบทางนี้จ้ะ
อืม อืม
อืม
อืมผงนัวจักหน่อย
ลงไป
อืม กินใช้ได้ เหลือแต่ชิมรสชาติ เดือดรอเดือดครับปรุงแล้วครับ
คนไว้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันจะติดหม้อนะคะ
ก็ตำข้าวเหนียวใส่ให้มันเหนียว
แม่ครัวหัวป่าของเราวันนี้น้องวอน
มาเองค่ะ
น้องวอนมาเองนะคะ มาเที่ยวนะคะ
จะว่ากัน
เอาละครับ เดือดได้ที่แล้วครับ
จากขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ผัก
ใส่อะไรจ้า
ผักจ้ะอันนี้ อันนี้ยอดฟักทองจ้ะอันนี้ยอดบวบจ้ะ
เดี๋ยวฟักทองลงไป
ใส่ลงไป นี่หัวใจหลัก ของแซ่บอยู่ที่ผักนะจ๊ะ
อืม
นี่ โคเลโคเลให้เข้ากันเป็นไง
จ้า
แค่กินก็น่ารับประทานแล้วค่ะ
อืม
แซ่บหลาย วันนี้
ต่อไปใส่ผักอะไรอีก
ก็จะ ก็จะใส่ แมงลักกับชะอมแล้วพอใส่เสร็จแล้วก็จะปิดแก๊สได้เลย
อ่า
นี่อันนี้จะมีเห็ดเห็ดผึ่งเนาะเห็ดผึ่งเนี่ย
เห็ดพึ่ง เห็ดพึ่ง
ใช่แล้วก็มีเห็ด
โอ้โห
นางฟ้าแล้วก็มี
หอมเลย
โนดอืม นี่จ้ะ เดือดปุ๊บบักปุ๊บบักปุ๊บบักละ เดี๋ยวก็ขั้นตอนสุดท้ายของเรานะจ๊ะเราก็จะใส่นี่ลงไปชะอม
จ้า ใส่ไปเลยจ้า
เราก็จะ โรยโรยให้มันทั่วจ้ะให้เข้ากัน
แซบแซบ ว้าว
ชะอมเราก็ปลูกเองจ้ะเก็บมาเอง จากต้น
ผักปลอดสาร
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานจ้า
โอเคพร้อมเสิร์ฟ โอ้โห หอมฉุยเลย
นี่จ้ะ